ว่าเนี่ย โอเคครับนี่ผมมาถึง ผมออกมาจากเมืองไอ้ที่ผมพักที่โรงแรมนะครับสุดยอดครับแล้วคราวนี้มาเจอวิวสวยครับเลยถ่ายไว้ให้เพื่อนได้เห็น นี่ครับนี่คือวิวของเนปาลครับ สุดยอดครับผม บ้านแต่หลังนี่เหมือนรีสอร์ทเลยนะครับ ดูครับนี่ แต่ละหลังแต่ละหลังนี่หลังบนสุดนี่ผมว่ากว่าจะเดินถึงนี่คงเหนื่อยเลยนะครับเนี่ย เนี่ยหลังเนี้ยหลังบนบนนี่ครับเนี่ย โอ้โหสุดยอดยังมีบนอีก อือหือ เขาอยู่กับธรรมชาตินะครับความสวยงามของธรรมชาติ สุดยอดครับพี่น้อง ต้นไม้เยอะมากเลยนะครับ นี่ตอนนี้อยู่ตรงนี้นี่ได้ยินเสียงลำธารเลยนะครับเนี่ย นี่ครับนี่มีลำธารอยู่ สงสัยฝนตกเมื่อคืนครับเนี่ย มีน้ำด้วยตกแป๊บเดียวมีน้ำเยอะเลย อาจจะตกบนภูเขานะ นี่ครับนี่คือเนปาลเมืองแห่งธรรมชาตินะครับครั้งเดียวมาไม่พอครับผมต้องสองสามครั้งครับ ดูแต่ละดูแต่ละหลังละหลังนะครับเนี่ย สุดยอดครับน่าขึ้นไปพักมาก นั่งหน้าสุดยอดเลยนะ อันนี้มีรถไถนาด้วยนะครับบุกตะลุยนะรถไถนา มีจอดชะลอ ดูนะครับนี่คือวิวเนปาลสุดยอดมากๆบ้านแต่ละหลังครับเนี่ย หลังนี้ครับนี่เหล่าเต็งนะครับสองชั้น นี่ครับแต่ละหลังนี่สงสัยเวลาเดินหากันนี่คงใช้เวลานานนะครับเนี่ย จากหลังบนยอดนะครับมาหลังตีนเขานะครับ นี่ครับในหลังนี้ยอดยอดยอดเลยครับเนี่ย เป็นนาแบบขั้นบันไดนะครับ เขาปลูกพืชผักครับผม สุดยอดครับเนปาลเพื่อนๆครับตรงนี้ครับเราได้มาเห็นแล้วก็ ดีใจนะครับที่ได้มาถึงเนปาลที่สามารถลอดผ่านอินเดียมาได้คนละ feeling กันเลยครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่ติดตามกับผมเจฟูมูลแล้วก็โอรังสิตนะครับ นี่ถ่ายดูเห็นสาวเนปาลนะครับ ขอบคุณมากครับพี่น้อง ไปก่อนแล้วครับ ต้องเดินทางกันต่อเพื่อเข้ากาฐมาณฑุนะครับ